สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ พบกันเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับ วันนี้เราจะ มา ดูด้วงนะครับไซส์ใหญ่ที่เราจะทำการเข้าฝักนะครับวันนี้ คลิปที่แล้วนะครับด้วงชุดนี้ ก่อนขุนนะครับ น้ำหนักที่เราชั่งได้นะครับแปดขีดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ว่าจะถึงหนึ่งกิโลไหมหลังจากขุนต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ดูกันเลยนะครับด้วง ชุดนี้ นะครับ ห้าอาทิตย์นะครับนี่ครับ ด้วงห้าอาทิตย์ พร้อมเข้าฝักนะครับ ประมาณสามสิบห้าวัน นะครับเดือนกว่านะครับประมาณสามสิบห้าวันนะครับด้วงชุดนี้ เดี๋ยวผมจะจับชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ว่ามันจะถึงกิโลหรือเปล่านะครับคลิปที่แล้วได้แปดขีดนะครับได้แปดขีด เดี๋ยวคัดเสร็จเดี๋ยวไปดูตอนชั่งกิโลกันเลยครับ เราเรามาทำการชั่งให้ดูเลยนะครับ ว่าจะถึงหนึ่งกิโลหรือเปล่า อาทิตย์ที่แล้วนะครับถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงกระมังนี้ได้แปดขีดนะครับ ได้แปดขีดเราขุนต่ออีก หนึ่งอาทิตย์นะครับ เรามาดูว่าน้ำหนัก จะได้เท่าไหร่ เรามาตามลุ้นกันครับ ได้แล้วตัว เรามาลุ้นกันว่า จะถึงหนึ่งกิโลหรือเปล่า ไม่ถึงครับเพื่อนๆ น้ำหนักเพิ่มมาเพิ่มมาหนึ่งขีด เข้าฝักด้วงนะครับ เปลือกมะพร้าว ให้เน้นเอาเปลือกมะพร้าวที่มี เรียกอะไร เนื้อเยอะๆนะครับ ปล่อยให้ด้วงเขาห่อตัวนะครับเวลาเขาฝักนะครับ จะได้เปลือกมะพร้าวสับเป็นเปลือกมะพร้าวดิบนะครับผมใช้เปลือกมะพร้าวดิบนะครับ ใส่ลงไปให้เต็มกระมังนะครับ แล้วก็เอาขี้ด้วง ตัวเก่านะครับโปะลงไปนะครับ กดด้านบนให้แน่นนะครับ โปะลงไป ขี้ด้วงเก่าโปะลงไปเลยนะครับ ตรงกลางก็ เว้นช่องไว้นิดนึงนะครับ ส่วนรอบๆข้างๆก็ ขี้ด้วงเก่าใส่ลงไปแล้วกดกดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็เว้นช่องตรงกลางไว้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็นำด้วง ที่เราจะเข้าฝักนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอจนด้วงเขามุดเข้าไปหมดนะครับเราก็ปิดฝา แล้วก็นำเก็บเข้าชั้นนะครับ เมื่อเขาลง กระมังหมดแล้วก็ทำการปิดฝาเลยนะครับ ฝาเลยครับ ฝาเสร็จ ยกเข้าเก็บ ที่ชั้น เดี๋ยวรออีกสิบห้าวันนะครับเขาก็จะม้วนตัวเข้าฝักนะครับ เดี๋ยวอีกสิบห้าวันแล้วก็มาคัดแยก มาคัดแยก เป็นฝักนะครับ ตอนนี้รอให้เขาเข้าฝักก่อนนะครับ ประมาณสิบห้าวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสอนวิธีการเข้าฝักนะครับด้วงมะพร้าว อายุด้วงที่เข้าฝักนะครับสามสิบห้าวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับขอบคุณครับผม